สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกครั้ง ดิฉัน นางสาว Pornprom wongprom วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง 3 ห่วง 2 เงื่อนไขค่ะ ห่วงที่1นะคะ คือความพอประมาณ หมายถึงรู้จักความพอเพียง พอเหมาะ พอควร ไม่มากจนเกินไป หรือไม่น้อยจนเกินไป ให้เกิดความสมดุล ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ว่าจะเป็นตนเอง หรือผู้อื่น ยกตัวอย่างเช่น ไม่ทำงานหนักจนเกินไป จนทำให้ไม่มีเวลาที่จะพักผ่อน ควรที่จะมีเวลาพักผ่อนให้กับตนเองและครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยว การดูหนัง หรือการนอนพักผ่อนอยู่ที่บ้านตามอัธยาศัยค่ะ ห่วงที่2 มีเหตุผล คือรู้จักการตัดสินใจกับความพอดี โดยรู้จักกับเหตุผลของแต่ละปัจจัยหรือแต่ละเหตุการณ์ โดยคำนึงผลที่จะมาจากการกระทำอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น การเลือกซื้อของ โดยที่เราควรที่จะคำนึงถึงเงินที่เรามี และควรเลือกซื้อของให้เหมาะสมกับจำนวนเงินของเรา โดยที่เราจะไม่ซื้อของที่แพงจนเกินไป เพื่อให้เราได้มีเงินเก็บไปใช้จ่ายในเรื่องที่จำเป็นหรือเรื่องของอนาคตค่ะ และห่วงสุดท้ายห่วงที่3 ภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี คือรู้จักความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้น และพร้อมที่จะหาวิธีรับมือกับความเสี่ยงนั้นได้ค่ะ และ2เงื่อนไขตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่สำคัญนะคะ ก็จะมีได้แก่2เงื่อนไข คือความรู้คู่คุณธรรม เงื่อนไขที่1 เงื่อนไขของความรู้ คือมีความรู้เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน ความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกันเพื่อประกอบการวางแผน และความระมัดระวังในขั้นตอนการปฏิบัติงาน ส่วนคุณธรรมจะประกอบด้วยมีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน มีความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำรงชีวิตค่ะ และที่กล่าวจากข้างต้นนะคะ คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 3 ห่วง 2 เงื่อนไข ที่มีกรอบแนวคิดของหลักปรัชญาที่มุ่งเน้นถึงความมั่นคง และความยั่งยืนของการพัฒนา อันมีคุณลักษณะที่สำคัญ คือสามารถประยุกต์ใช้ในทุกระดับ ตลอดจนให้ความสำคัญกับคำว่าความพอเพียงที่จะประกอบไปด้วย ความพอประมาณ ความมีเหตุมีผล มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ภายใต้เงื่อนไขของการตัดสินใจ และการดำเนินกิจกรรมที่ต้องอาศัยเงื่อนไขของความรู้ และเงื่อนไขของคุณธรรม ค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ